คืนนี้เราหลงป่า เราเราจะมีเอาเสบียงที่ไหนกินกัน
ไม่รู้
ฮะ ไหนเมื่อกี้น้องปุณว่าเราเจอเสบียงตรงไหน
ยังไง
ไหน
กล้วย
ฮะโอ้ เรารอดตายแล้ว แล้ว
ต้นกาแฟ
ต้องกาแฟด้วยอุ้ย แล้วเช้าเราก็ชงกาแฟกินกัน
กล้วย
กล้วยเฮ้ยกล้วยไหม เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นมีต้นพริก
ใช่
ใช่ แล้วแล้วเราจะ
คุยตรงนั้นปุ่มกล้วยเลย
โอ้ เรารอดตายแล้ว เรามีเสบียง แล้วเราจะนอนกันตรงไหนดี ฮะ นอนตรงไหนดี นอนใต้ต้นเงาะ โอเคไหม เฮ้ยอย่าไปตีมัน มันคือที่พักของเรา ฮะ เอ็งทำอะไร
นี่นี่คือปืนเรา
ปืนอะไร
เอาไว้ยิงเอาไว้ยิง
แล้วถ้าคืนนี้มีผีปอบมาทำไง
เราก็ยิง
เฮ้ยผีปอบไม่กลัวปืน
งั้นเราต้องใส่ค้อน
ฮะ ค้อนค้อนไม่ตีผีปอบ
ตีหน้ามัน
เฮ้ยไม่สงสารมันเหรอ
ไม่
โอเค
งั้นเราไปหาเสบียงกัน
โอเคไปกัน เสบียงได้ยัง หุยหนีอะไรมา
หมาป่า
เฮ้ยมาได้ไง
ไม่ตัวสีดำ
หุยสีดำเหรอ แล้วถ้ามันเข้ามาในแคมป์เราเราทำไงอะ
ไม่เป็นไร
ฮะ
เรามีเลื่อย
เอ้ยเอาเลื่อยทำอะไร
ไปตัดมัน
ตัดคอมันล่ะ
ใช่
แล้วมาย่างกินไหม
ใช่
เฮ้ยเนื้อหมาป่ามาอร่อยไหมอะ
อร่อย
เฮ้ยเอ็งเคยกินเหรอ
นั่นกล้วย
ไหน กล้วยกล้วยเอาจิ้มหมาป่า
นี่ไงกาแฟ
อ๋อกาแฟเราไม่มีที่บด เราไม่มีที่ตาก เราจะทำไงกันดี
กล้วย
หมาป่ามันจะมาแล้วไหนหมาป่ามายัง ฮะ
งั้นงั้นเราเดินกัน
เดินไปไหนอะ
เรา
โอเค
ลุก
ลุกไปไหน
ไปหาเสบียง
ไปไปหาของกินกัน ไปหาเสบียงกัน เฮ้ยตรงนั้นไฟป่า ตรงนั้นมีไฟป่า
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
นับแล้ว
มันดับแล้วใช่ไหม เฮ้ยต้นอะไรเนี่ยเฮ้ยอย่าจับอย่ามันหัก นี่คือทุเรียนป่า ระวังนะ
ต้นกาแฟ
โอ้ยต้นกาแฟล่ะ สุดยอด
นี่
แต่มันไม่มีเม็ดกาแฟไปเราไปหาอาหารอย่างอื่นกัน เจอยัง เฮ้ย ข้าว่าข้าได้ยินเสียงหมาป่า เอ็งกลัวไหม
ไม่มันเป็นหมาป่า
ฮะ
ไม่กลัว
หมาป่าก็หมาป่า หมาป่าไม่ใช่หมาบ้าน
เราหลงป่าในป่าตัวเอง
โอ้ตายห่าแล้วหลงป่า ทำไงดี ฮะ
เฮ้ย อันมันกินได้
อะไร โอ้ยเงาะป่า
นี่ไง
โอ้ my god เราเจอเงาะป่า แต่มันยังไม่สุก
ใช่ต้องไปฟีเหลือง
โอเค กินไม่ได้นะไปหาอาหารอย่างอื่น
งั้นเราเอาเป็น
ฮะ
เราเอาไปเล่นดีกว่า
แฮ่ ไม่ได้ไม่ได้ไปเราต้องเก็บไว้เป็นอาหารวันอื่น โหนี่เองเดินป่ามากี่กิโลแล้วเนี่ยยังไม่เจออาหารเลย
ข้ารู้
เฮ้ยทำไมนานจัง เองพาข้าไปไหนเนี่ย
งั้นเราไปที่อย่างอื่นดีกว่า
หุยนั่นไงเราเจอกล้วย
กล้วยเรื่องมีกล้วย
โอ้ my god
เรื่องตรงกล้วยอีกอันนึง
เฮ้ยมันกล้วยดิบ
เฮ้ย เรื่องกล้วยทุก
ฮะ เราต้องหากล้วยสุก
อาเต้ย อาเต้ย
ฮะ
สมมตินะว่าอันนี้เป็นกล้วยที่ฝึกแล้ว
สุกแล้ว
กล้วย
อ๋อสมมุติมันจะเป็นกล้วยสุกนะเราก็ต้องกินได้
หัวปี
เออเฮ้ยหัวปี เอาไปทำอะไรกินดี
หัวหัวปีโทษ
โอเค เอา เอาไหม เอาไม่เอาแล้วไปมันหล่นแล้ว เราเดินกลับแคมป์เรากันเถอะ
โอ้
ไหนแคมป์เราอยู่ตรงไหนจำได้เปล่า อ่ะไป แคมป์ของเราคือใต้ต้นเงาะ อ่านี่ไงถึงแล้ว โอเค เดี๋ยวเรา
วาง
ฮะ
วางไว้ตรงนี้ก่อน
อ่ะเอาเสบียงวาง
เราไปหาอะไรกินกัน
อ่ะเอาเฮ้ยพอแล้วเรามีเสบียงแล้วคืนนี้ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้
งั้นเรากลับไปเอาเสบียงก่อน
พรุ่งนี้เราค่อยเดินทางกันใหม่โอเคนะ
งั้นเราไปหาอะไรต่อ
โอเคบ๊ายบาย